โอ๊ยทำอะไรอยู่เนี่ยไม่รับสายเขาเลยเนี่ยติดต่อก็ไม่ได้เนี่ยอืม หรือว่ากำลังทำอะไรอยู่หรือเปล่านะโมโหแล้วนะโทรเท่าไหร่ก็ไม่รับสายข้อความไปก็ไม่รับเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะแบบนี้เนี่ยต้องโกรธแล้วล่ะ
แม่ครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าก็ติดต่อกลับมานะแม่
โอ๊ยเฉาก๊วยแม่เนี่ยใจเย็นไม่ไหวแล้วเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้เลยปกตินะจะมาหาแม่แล้วดูนี่สิโทรเท่าไหร่ก็ไม่รับสายเนี่ยมันน่าโมโหไหมเนี่ย เฮ้ยเอาล่ะไม่โทรละไปตามที่บ้านเลยแล้วกันนะเฉาก๊วยรอแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่มานะลูกเฮ้ยไม่ไหวแล้วโมโห หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยไปดูที่บ้านกันดีกว่า ทำไมในบ้านเนี่ยไม่เห็นมีเฟิร์สเลยล่ะมีแต่มะพร้าวเนี่ยกำลังนั่งกินแซนด์วิชอยู่น่ะไปดูกัน เฟิร์สอยู่ไหม ที่รัก เอ๊ะห้องนี้ก็ไม่อยู่หรอ เฮ้ยหรือว่าจะอยู่ในห้องนอนหรือเปล่าที่รักทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห ห้องนี้ก็ไม่มีอ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้นะ นี่แน่ขโมยตังค์แล้วกันนะหมันไส้ หรือว่าจะคลี่อยู่หรือเปล่านะอุ้ยห้องน้ำก็ไม่มีหรออะไรเนี่ยหายไปไหนไม่บอกไม่กล่าวอีกแล้วนะเฮ้ย ที่รักอยู่หรือเปล่าเนี่ย ห้องน้ำก็ไม่มีนะ เฮ้ย แปลกๆนะเนี่ยเฟิร์นเนี่ยมะพร้าวเห็นป๊าป๊าไหมคะว่าป๊าป๊าไปไหนเนี่ยป๊าป๊าไม่รับสายม้าเลยเนี่ยลูกเห็นบ้างไหม
เห็นป๊าป๊าไปข้างนอกครับใส่สูทดำไปด้วยน่ะ
อะไรนะใส่สูทดำไปด้วยเหรอแปลกแปลกนะเนี่ยเอองั้นเดี๋ยวม้าไปหาให้แล้วกันนะว่าป๊าป๊าไปไหนน่ะ
โอเคเลยครับม้า
เฮ้ย ว่าแต่เราเนี่ยจะไปตามหาเฟิร์สที่ไหนกันดีแหละคะเนี่ยโมโหจังเลยเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าเฟิร์สใส่สูทดำแบบนี้เนี่ยหรือว่าเฟิร์สเนี่ย จะไป หาเรื่องพวกแก๊งยากุซ่าหรือเปล่านะเพราะว่าเราเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าถ้าใส่สูทดำเนี่ยก็คงไม่พ้นแก๊งยากุซ่าสูทสีดำแน่ๆเลยเนี่ยไม่จริงไม่จริงปอคิดว่านะเฟิร์สเนี่ยไม่น่าจะหาเรื่องใส่ตัวหรอกนะคะเพราะว่าเฟิร์สเนี่ยตัวคนเดียวเองนะแต่ว่าเพื่อความมั่นใจเนี่ยเราไปดูกันก็ได้นะเฮ้ยไปแล้วไปแล้วสงสัยวันนี้เนี่ยต้องลุยเดี่ยวแล้วแหละ เฮ้ย ปกตินะจะมีเฟิร์สเนี่ยคอยอยู่ด้วยอ่ะแต่ดูดิวันนี้ต้องมาโชว์เดี่ยวอ่ะ เอ้ยนี่ไง ไม่กล้าเข้าไปเลยเนี่ยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นเฮ้ยเอ้า เอ้ยเฟิร์ส เธอ เธอบีทำอะไรอะบี
เอาที่รักมาทำไม
เอ้าที่รักทำอะไรอะ
เขาสั่งสอนลูกน้องนิดหน่อยอ่ะเธอ
เธอสั่งสอนลูกน้องโดยการกระทืบเลยเหรอหวี
ใช่ก็ก็พวกนี้มันนิสัยไม่ดีเธอมันไปรังแกคนอื่นเขาต้องสั่งสอนสิ
แล้วว่าแต่บีเนี่ยไปมีลูกน้องตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็นานแล้วนะเขาแอบซุ่มมาตั้งนานเขาไม่คิดว่าเธอจะมาเจอเขาเนี่ย
โอ๊ยที่รักนอนเดี้ยงทั้งสองคนเลยเนี่ยเธอโอเคใช่ไหม
โอเคเขาโอเคสิ
ว่าไปแล้ววันนี้เนี่ยบีอะแต่งตัวโคตรหล่อเลยอะ
นิดนึงเธอเขาเป็นผู้นำ
เออคือเขาไม่เคยเห็นแฟนอะแต่งตัวแบบนี้เลยอะเขาแบบแปลกตาจังเลยอะ
ชอบปะล่ะ
ชอบสิ
ไม่แต่ว่าแต่เธอรู้มาจากไหนว่าเขาเขาอยู่นี่
ก็เขาว่าไปถามมะพร้าวมาแล้วก็มะพร้าวบอกว่าเธอเนี่ยใส่สูทดำมาออกจากบ้านมาเนี่ยเขาก็เลยมาที่นี่เป็นที่แรกเลยน่ะแล้วก็จริงด้วยนะ
อ๋อเขาเขาเขาอุตส่าห์ย่องมาตั้งนาน
บีกลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยวเขาพาไปหาลูกน้องก่อน
ฮะมีลูกน้องอีกเหรอ
ใช่มามามาตามเขามาอย่าตกใจนะถ้ามาเจอข้างในอ่ะ
โอ้ยบีเอาดีๆเขาตื่นเต้นนะเนี่ยบี
ไม่ต้องตื่นเต้น นี่เป็นไงเธอ
อุ้ยเธออันตรายนะบีอุ้ยแต่ว่าพวกนี้เนี่ยไม่ทำอะไรบีเลยนะ
ใช่ ก็ไม่ทำอะไรเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วเธอไปไหนเนี่ยว่าแต่
นี่ไงเขามาแล้วว้ายเธอ อุ้ยบีอะไรเนี่ยอุ้ยบี
เอ้ยเอ้ย
มันทำร้ายเขาบีบีช่วยด้วยบี
ได้รอเขาแป๊บนึงรอเขาแป๊บนึง
โอ้ยบี บีแฟนเธอตายแล้ว
เอามันจะทำเธอเหรอ
บีจัดการมันเลย
เดี๋ยวเขาจัดการให้เขาจัดการให้ไอ้พวกนี้มันไม่เข็ดหลาบ บังอาจ เดี๋ยวเขาทำจัดการให้เธอ
อุ้ยบีเฮ้ย เอาดีนี่เธอจัดการโดยนัดเดียวเลยเหรอเนี่ย
ใช่ปืนที่เขาถืออยู่มันแรงไง
โหแฟนเขาโคตรเท่เลยอะ
อยู่แล้วเอาแล้วเธอหายไปไหนเนี่ยเธอฟื้นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาฟื้นเขาขอนอนงีบแป๊บหนึ่ง
ได้
ไม่ไม่ไม่บีอะต้องพาเขาไปชุบก่อน
ได้เขาอุ้มไปเลยแล้วกันนะ
บีตัวเขาหนักไหมอะ
ชิล
นี่แน่นี่แน่เหยียบมันเลยเหยียบมันเลยมันทำร้ายแฟนเธอ
มันน็อกหมดแล้วเธอ
ไปแล้วพาเขาไปชุบชีวิตหน่อยนะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเหนื่อยจัง
อันนั้นคือท่าหอบของบีเหรอ
ใช่จะถึงแล้วนี่ใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้วบี เข้าไปเลยเข้าไปเลย ชุบเขาหน่อย
เรียบร้อยถึงแล้ว
โอเค ชุบหน่อยครับ ชุบหน่อยครับว้ายเอาบี
เฮ้ยเธอจะไปไหนอะดูท่าวิ่งดิวิ่งไปไหนอะท่าอะไรอะ
<laughs> ก็คือว่าพอบีชุบเขาใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆอ่ะร่างกายเขาอ่ะมันก็ไปเองอ่ะแต่ว่าที่เขาสัมผัสได้คือเขาแค้นพวกนั้นน่ะเขาจะกลับไปฆ่าพวกมัน
มันตายหมดแล้ว
เขาไม่เชื่อหรอกเขาจะกลับไปฆ่ามัน
อ่ะงั้นเธอก็ดูดิวิ่งกลางถนนระวังโดนรถชนนะ
เธอดูท่าเขาวิ่งดี
อืมวิ่งท่าอะไรนารูโตะหรือเปล่า
นารูโตะจอมกระเชอ
จะไปไหนกลับบ้านเห็นไหมเนี่ยมันตายหมดแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ เออว่ะมันตายหมดแล้วนี่ว่ะบี
ใช่ไงเขาเคลียร์แล้ว
ว้าววันนี้แฟนเขาเนี่ยเก่งชะมัดเลยนะอ้าวว่าแต่มือเราสองคนเป็นอะไรตอนนี้มือปอกับเฟิร์นนะคะบั๊กครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยสนุกอยู่นะเธอ
ใช่แต่เธอก็น็อกไปรอบนึงนะ
ใช่ เอาล่ะวันนี้แฟนเขาเนี่ยเท่ที่สุดในโลกเลยเนี่ย
โอ้โหอุตส่าห์แบบเก็บเงียบมาตั้งนานสุดท้ายก็โดนรู้จนได้
ป๊าป๊าป๊าบีเราสองคนเนี่ยก็เหนื่อยกันมาพอแล้วนะแล้วส่วนเรื่องความลับเนี่ยเขาไม่โกรธหรอกเขาชอบไปแหละมีแฟนเป็นมาเฟียน่ะ
งั้นก็โอเคเลยเธอ
ไปไปไปกลับบ้านกันดีกว่านะบ๊ายบายทุกคนเจอกัน
บ๊ายบายครับทุกคน